สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกับเชฟอ๊อฟอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้เชฟอ๊อฟก็มีเมนู นึ่งปลานะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ เบื่อแล้วอ่านึ่งซีอิ๊วนะครับผมไปกันเลยครับผม นี่นะครับผมเป็นปลาที่เราซื้อมาจากตลาดแล้วครับผมทำการหมักเรียบร้อยเอคั่วเรียบร้อยนะครับเราสิมาหมักนะครับ หมักก็บ่มีหยังหลายพี่น้องซอสฝาเขียวเทลงไปนะครับ ใส่ไปทั่วนะพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับผมใส่เกลือเล็กน้อยนะครับผม นี่นะครับ หมักง่ายๆครับผม หลังจากนั้นนะครับ ใส่เข้าไปครับขึ้นฉ่ายนะครับ ใส่มันทั่วปลานะครับ เพื่อสิดับกลิ่นคาวนะครับ นี่นะครับเราก็ตั้งน้ำไว้จนเดือดนะครับเราก็เอาทำทำการนะครับ เอาปลาลงไปนึ่งนะครับผม นี่สุดยอดนะครับปิดฝาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มเราก็ตำเองนะครับ ไว้ทาราดกับตัวปลานะครับก็สิมีพริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็พริกแดงนะครับแล้วก็ กระเทียมนะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับเพื่อบ่ให้เวลาตำพริกมันกระเด็นนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับผงเยซูเขานี่แหละ เราก็ทำการตำนะครับผมตำจนกว่าพริกมันสิละเอียดเด้อพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับหลังจากเขาตำละเอียดนะครับ เราใส่น้ำอุ่นลงไปนะครับผมเพื่อทำการปรุงรสน้ำจิ้มเขานะครับ น้ำจิ้มก็เฮ็ดง่ายๆนะครับผม ใส่น้ำอุ่นลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับพี่น้อง น้ำปลาหนึ่งทัพพีนะครับ หลังจากนั้นนะครับบีบมะนาวลงไปนะครับ มะนาวนี่ใส่ตามใจชอบเด้อพี่น้อง มักส้มก็ใส่ส้มนะครับ นี่ผมใส่สองหน่วยนะครับผม ให้มันเปรี้ยวนิดนึงนะครับ นี่นะครับบีบลงไปครับพี่น้องสีสันที่ได้น่ากินนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลอีกเล็กน้อยนะครับ เราทำการคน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 นะครับโคเล่มันเข้ากันนะครับนี่สีสันน้ำพริกเขานะครับ แก้วซีฟู้ดเขานะ นี่นะครับหนึ่งปลาเขาก็ได้สุกนะครับ เขาก็ทำการน้ำจิ้มเขานะครับน้ำ จิ้มเขาก็มันราดลงไปในตัวปลาเลยนะครับนี่เป็นเมนูก็ได้นะครับเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ สูตรนี้เฮ็ดตามเชฟอ๊อฟไปเลยนะครับผมเฮ็ดง่ายๆครับสูตรนี้ครับผมขอบคุณครับ